ปั๊บ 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 เอ้ยวางผิด เอ้ย ประมาณนี้สินะ นี่ก็เป็นเวลาบ่ายแล้วเหรอ กลับไปตรงนู้นก่อนดีกว่า ไป ถึงสักที เอ้ยโยพวกสวัสดีทำอะไรอยู่ เออ
โย
โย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 
ผมกำลังทดลองสร้างประติมากรรมของผมอยู่
ไหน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 อยากเห็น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  หน้านี้หน้านี้หน้านี้ โอ้โอ้ชิล bro
ผมว่ามันดูสวยงามดีนะ
เออสวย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 แต่ว่าเอาไปวางไว้หันไปที่อื่นที่มันไม่ใช่ตรงนี้แล้วกันนะ
เออมันขวางทางรถไฟนี่หว่า
เออเดี๋ยวแม่งหน้าแหกอีกชนมันแล้วหน้าแหกอีก เออเนี่ยสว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 ย แล้วก็ ในเมื่อที่มันใกล้จะวันปีใหม่แล้วนะ ก็ อยากจะให้พักสักหน่อยนะ เพราะตอนนี้ก็บ่ายๆแล้วให้เดี๋ยวได้จะพักในตอนนี้เลยเนี่ย
แย่เจ๋งกูไม่ต้องเป็นกรรมกรแล้วลาก่อน
เอ้ยใจเย็น เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเลยตอนเย็น
ไม่ไปได้ไหมอยากอยู่บ้านอะ
ก็ ไม่ได้อะนะ
แย่ว่ะแม่งโอ้
ก็เดี๋ยวเจอตอนเย็นนี้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแยกย้ายแล้วกัน
ครับ ครับครับครับ
See you next time
เฮ้ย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 แม่งเฮ้ยกลับมา
เอ้ยอะไรกันนะฮะ
ไม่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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
bro
เฮ้ยคุณหยุดมันให้ได้ไปหยุดมัน
ตึ๊บ
โอ้โหโคตรแม่นเลยว่ะ
แม่นไปละ
แม่ง
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเรามาเที่ยวเราไม่ได้มาทะเลาะกันนะ
ใช่เราไม่ได้มาทะเลาะกันเรามาต่อยกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ย
ไหนไหนไหนพาผมมาทำอะไรเฮ้ยพอพอพอเฮ้ยพอพอ
ตามมาแล้วกัน
มาทำอะไรวะ
ตามมาตามมาตามมาไดีว่าด้านหลังนี้มันจะมีเทศกาล เทศกาลข้าวบุกอยู่ด้านหลังเนี้ยนะ
โอ้
นี่
เอ้ยสะพอนว้าวว้าวข้าว
ใช่ นี่คือหน้าทางเข้า ตามมาตามมาตามมา <laughs> ลืมใช่นี่ต้องสู่เทศกาลข้าวบุกนะ
ครับผมไอ้นี่อะไรครับเนี่ย
อ๋อ จะทำเป็น แต่แล้วเขาบอกว่าจะเอาป้ายมาใส่นะ แต่เหมือนเขาจะลืมแล้วตอนนี้ ทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรทำเอาหน้ามงเล่น
โอ้ นี่นี่นี่ไหนๆก็มาแล้วมากินอะไรกันก่อนไหมล่ะยังไม่ได้กินอะไรเลยไม่ใช่เหรอ มานี่มา
อ่าโอเค
รับอะไรไหมครับ
ครับ ขอผัดกะเพราไส้ยุงที่หนึ่งครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวไปทำให้แล้วกันถุยไม่ใช่
ขอบคุณครับ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันเค้กตกแต่งร้านเอ้ย
เอ้ากินได้เหมือนกันนี่
นั่นมันของปลอมน่ะ
ไม่เป็นไรแดกไปแล้ว
โอเคช่างมันแล้วกันเอาเพราะเรามานั่งกินอะไรเล่นๆกันหน่อยไหมเนี่ยนั่งนี้กินอะไรเล่นๆกันเนี่ย
น่าเออก็น่าจะดี
อืม
เฮ้ยคุณผมเจอของกินที่ดูน่าสนใจในนี้ว่ะ
ไหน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  จะไปปล้นของเขามาทำไมวะ
นี่นี่นี่ไอ้นี่น่าสนใจมาก
ไหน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 นี่ไหนนี่ ฮะ
ปุ๋ย เราจะได้โตกันเลยนั่งแดกปุ๋ยกันนี่แหละ
โอเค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  อ่า
ปุ๋ยแสบ
ปุ๋ยแซ่บๆ <laughs> มามามากิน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 
ๆแย่แย่แย่ปุ๋ยแสบ
เย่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 แซ่บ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  อืมอร่อยดีเหมือนกันนะปุ๋ยเนี่ย กินจนจะหมดเลยอ่ะ
ๆใช่ครับผมอร่อย
อืม
ทุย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 อืมอร่อยครับอร่อยอร่อย
อืม <laughs> ถุยทิ้งเลยหรือไงเนี่ย อะ ตะกี้เกือบโดนหน้าฉันแล้วรู้ไหมน่ะฮะ
ฮะ ไม่ได้มันไม่ได้โดนหน้าผมนี่
แหมเดี๋ยวเอาว่างซะหน่อย <laughs> เออ
เฮ้
เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะ
เจ๋ง
มาเรานี่นี่เดี๋ยวพาไปดูนี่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 พิพิธภัณฑ์
อ่า
ตามมาตามมาตามมา
ครับผม
ตามมาตามมาตามมา แต่เค้กปลอมอีก <laughs> โอ้
อะไรมันหายตัวไปเองผมไม่เกี่ยวซะหน่อย
นี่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 พิพิธภัณฑ์ข้าวอันนี้ก็คือข้าวอันนี้คือข้าวแบบข้าวปกตินะ
อ่าครับผม
ส่วนอันนี้ก็เป็นข้าวข้าวข้าวอ่ะเออข้าว ส่วนนี้คุณก็น่าจะรู้แล้วว่านี่คืออะไรนะ
ครับ
ใช่แล้วส่วนนี้ก็คือ อย่าไปยุ่งกับมันแล้วกันส่วนนี้ก็คือฟาร์มข้าวสาธิตแบบเล็กๆแบบมินิมอลกันนั่นเองนะ
ครับผมแล้วไอ้นี่คืออะไร
ส่วนนี้ก็คือโคตรฟาร์มข้าวแบบมินิมอล ไม่มินิมอลด้วยซ้ำ
อ่าฮะ
<laughs> อืม สนใจอะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับแถวแถวแถบแถบนี้เนี่ย
อ๋อสนใจอยู่ครับผม
เออ
เอาหน้าเล็กนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก
เข้าใจนะว่าหิว
ที่อุตส่าห์ปลูก
<laughs> เข้าใจนะว่า
ที่ปลูกคือให้
<laughs> เข้าใจแล้วว่าหิวแต่ว่าตะกี้เราก็กินกันไปจนอิ่มแล้วนะ
ยาง ไม่อิ่ม
เอา <laughs> มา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 เดี๋ยวพาไปเล่นเครื่องเล่นต่อดีกว่าไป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 
ครับผมครับครับครับ ไอ้นี่อะไรเนี่ย
หน้าเข้าหน้ารถออกหลังรถ <laughs> ไหนไหนอะไร ก็นี่ไงเครื่องเล่นที่จะแนะนำมาเล่นนี่ไงขึ้นไปก่อนสิ
ไอ้นี่อะไร มาเล่นยังไง
ก็แค่ขึ้นไปอ่ะแค่ขึ้นไปข้างบน เป็นเครื่อง
มันปลอดภัยแน่นะ
มันปลอดภัยอยู่แล้วนะเพียงเครื่องเล่นถึงแม้มันจะดูหวาดเสียวชีวิตนิดนึงแต่มันก็ปลอดภัยนะ
ปลอดภัยยังไงวะ
เออนะเดี๋ยวก็รู้ เอาล่ะอากาศของวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็เย็นดี
นะ เย็นดีถึงแม้จะมีหิมะอยู่3ก้อนตรงนี้เหอะ
อ่าฮะ
นี่นี่นี่
วิธีการเล่น
วิธีการ
นี้ทำไง
ก็แค่โดดลงไปข้างล่างน่ะ โดดแค่ลงให้ลงตรงฟางข้าวอะนะใช่ใช่แค่โดดลงไปให้ตรงฟางข้าวแค่นั้นเอง
แค่โดดลงไป โดดลงไปให้ตรงฟางข้าว
ใช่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  เลิกกันเลยดิ
เอาดิ
อ่าเดี๋ยวเล่นโชว์นะพี่ ปักเห็นไหมบอกแล้วปลอดภัย บอกแล้วปลอดภัย นะนี่อะไร
ไม่เห็นปลอดภัยเลยโอ้ ไม่ได้มาตรฐาน
ไอเวนดี้ดิอ๋อลองเล่นอีกสักรอบดูไหมล่ะ
เอาเดี๋ยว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 มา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 
ไปไปไปขึ้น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 ไป
ทางขึ้นอยู่ไหนวะลืม
นี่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 
ตีผมร่วงต่อยนะ
เออไม่ตีไม่ตีไม่ตี ไม่ต้องก้มมาด้วยอ่ะ ไม่งคนระแวงเลยนี่หว่า เออนะเออนะไม่แน่นอนไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนพี่ไม่ใช่คนอย่างนั้น
พอขึ้นมาปุ๊บต่อยกูร่วง
ใช่แล้วกันล่ะ
ช้าไปนะพ่อหนุ่มช้าไป
<laughs>
ไม่ถ้าเกิดนิ้วผมเร็วกว่านี้มันก็ได้แหละ
แม่งโผล่มาอีกทีเห็นเป็นคนเออ ไม่ได้แอบกูหรอกไม่ได้แอบกูหรอกไปเร็ว
ล่วงไปดิวะ
ปี้ ไม่ได้แอบกูหรอก
โอ้แม่ง
เอ้ยเดี๋ยวนะตะกี้เริ่มไม่เต็มนี่ มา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 เรามาเครื่องเล่นต่อไปกันดีกว่าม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 านี่นี่นี่
อ๋ออยากเล่นเครื่องนี้ต่อ
เครื่องเล่นนี้นำเหนือเลยนำเหนือนำเหนือนี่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 
ผมอยากเล่นเครื่องเล่นนั้นต่อ
ก็ไปเล่นต่อคนเดียวก็ได้นะลองไปเล่นสักตานึงก็ได้แต่ผมไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวหัวใจวายตายก่อนโอ้ย นี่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 แก๊งสามชาติรถบังของพวกเรา นี่แก๊งสามชาติจ้าบนี่นี่คือชื่อจ้าบนะส่วนนี้
ว
คือชื่อโจบนะส่วนเจ้านี่ก็คือชื่อเจฟกันนั่นเองนะซึ่งคุณจะนั่งอะไรครับผม
ီ ยังกล้าถามอีกเหรอ
งั้นเดี๋ยวพี่นั่งนี่แล้วกันพี่นั่งกับเจฟแล้วกัน
เย้โคตรมันเลยว่ะว้าว
โอ
หัว้
เชือกหลุดอ๋อ เดี๋ยว รถบัมแม่งหลุดเดี๋ยวรถบัมหลุดการควบคุม
โหโคตรมันโคตรมันโอ้หมุนโอ้มึน
โอ้แม่งมึนโอ้แม่งมึนแม่งมึน นี่ขับชนกันดีกว่านี่มา เป้าหมายเราพุ่งชนวืบปัก แล้วก็ รถ
ทำลายเครื่องเล่นน่ะแย่ว่ะแม่ง
เออ มันไม่ได้มาตรฐานจังวะอย่างที่คุณบอกไม่ได้มาตรฐานเลยเว้ย หวี อ้าวเครื่องหลุดอีกอะ
ผมว่าคุณมาเล่นไอ้ตัวนี้ดีกว่า
แม่งไม่ได้มาตรฐานเลย
ไม่คุณน่ะเล่นไม่ได้มาตรฐานมาตรงนี้ทำไมวะไปเล่นไอ้ตัว
นี่นั่งกระจ้าบก็ได้มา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 โว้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 เมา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 โอ้เมาเมา
โอ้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 คุมไม่เป็นคุมไม่ได้คุมไม่อยู่โอ้โอ้
โอ้ชนแล้วโอ้คุมยังไงไม่ได้เชี่ย
โอ้ โอ้เมาอ่ะ
โอ้
คุมยากจังวะ
โอ้เครื่องหลุดเขี้ยว
โอ้หลุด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 เอายังนี่วะ
แม่งหลุดแล้ว
เล่นยังไง เล่นยังไงให้หลุดได้ผมยังเล่นไม่หลุดเลย
โค้งก็พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุณเล่นรุนแรงว่ะแม่ง
นี่เราไป นั่งเล่นๆในบ้านกันดีกว่าไปหรือเราจะมานั่งตรงนี้ดีนั่งจีช้าเล่นกันนิดนึงอ่ะ
ผมว่าชิงช้าตัวนี้ไม่ได้มาตรฐาน
นั่นแหละสินะ ใครไม่เป็นคนออกแบบวะเนี่ยไอ้เหี้ยอย่าให้รู้นะ
ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ เออเนี่ยแหละสวยเอ้ยอุตส่าห์ดัดมันกลับแล้ว
ว่าแต่ตรงนี้โรแมนติกดีเหมือนกันนะถ้ามาเป็นคู่แฟนเนี่ยน่าจะโรแมนติกดีเหมือนกันนะเนี่ย
yeah โอ้ shut the fuck up
ทำไม
หุบปาก
ทำไม มันก็โรแมนติกดีออกนะแบบมานั่งด้วยกันจูจีกันคุยกันอะไรมาเนี้ย
ไม่
ตัดต้นไม้ทิ้งแม่ง แม่นี่เราไปบ้านกันดีกว่าไป
บ้านเนาะ
เออใช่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  บ้านข้างหลังนู่นอ่ะ
ทำไมที่นี่ต้องมีบ้าน
จะไว้ทำไว้ตกแต่งอะมั้งไปอ่านไปศึกษาใบนี่มาไปศึกษาใบแนะนำท่องเที่ยวมาก็ไปเจอว่ามันมีบ้านแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอ่ะแต่ เฮ้
ผมว่าผมไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
โอเคโอเคโอเคเราไปชั้นสองกันดีกว่าไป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 
ชั้นสองมีอะไร
ชั้นสองเหรอก็พวกแบบเตียงนอนแล้วก็แบบห้องนอนอะมันคือห้องนอนน่ะแหละ
หมู
อืม เรามานอนคุยอะไรกันหน่อยดีกว่า เออ bro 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 calm down
ขี่หมูอยู่ ทำไมเกิดอะไรขึ้นผมขี่หมูอยู่
ไม่มีอะไรน่าจะฝันร้ายเองละ มาเรามานั่งคุยอะไรกันนี่หน่อยอย่างนี้แล้วกัน
อ่าฮะ เออ
เอาเป็นว่าคุยเรื่องอะไรกันดีเอาเป็นว่าวันนี้เอาเป็นว่าวันนี้เป็นไงบ้างเหรอหลังจากที่ รู้สึกว่าได้พักไวขึ้นหน่อยปกติ ที่ทำงานให้พี่แบบตลอด24 ชั่วโมงเลยแบบไม่ได้พักไม่ได้มานอนเลย
รู้สึกว่าอยากได้วันหยุดมากกว่านี้
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันหยุดไปเลย3 วัน
ไม่พอ
ไม่พอ
ขอสักครึ่งปี
ครึ่งปีมันก็เกินไปนะบางที
ไม่ผมจะเอาครึ่งปีผมไม่สน
โอ้ยบางทีมันก็เกินไปนะแล้วอันนี้คือหมูมันจะเดินไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยหรือไงวะเนี่ย
ก็มันก็เดิน
ทำไมรู้สึกว่าบางทีมันเดินเหมือนคุณบังคับมันเลยวะ
ใช่นะ ตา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 
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไหนลองขี่บ้างนี้อยากลองขี่บ้างอะนั่งแต่เก้าอี้จนเบื่อลองขี่หน่อยดิ อุ้ยหมูบิน
เชิญ
โอ้ โอ้น่าสนใจดีนี่นะ เฮ้ยหนุกดีว่ะ
มันเอาของใส่ไหยังไงนะลืม
อ่าข้างในนี่ไหมันมีของอยู่ก็เลยยัดไม่ได้เนี่ย
แล้วผมเอาของในไหออกมาไม่ได้
ทุบ
ทุบเหรอ
ใช่ต้องทุบ
อ๋อ
อืม I like sound this
แอะ
ขี่หมูอยู่ทำไม
ไม่มีอะไรแต่ว่าผมเบื่อบ้านหลังนี้
ใช่ใช่เหมือนจะมีโซนปาร์ตี้ตรงนู้นนะด้านหน้าโอ้ยโทษมันเหมือนจะมีโซนปาร์ตี้ด้านหน้าบ้านตรงนั้นนะ
อ่าฮะอ่า
ไปไปเราไปกันหน่อยดีกว่า
เดี๋ยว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 
อะไร
ผมว่ามันไม่ใช่ทางออกกลับเข้ามาอยู่นี้
ทำไมวะ มันเป็นทางออกนะมันทางออกดีๆตายไปนะทางเนี้ยออกดีๆก็ได้ออกแบบปกติชาวบ้านก็ออกก็ได้วะ นี่นี่เราก็ไปตรงนี้นะตามทางนี้มาดีกว่าไปไปไปตามทางนี้มา นี่นี่นี่มันจะเป็นพวกโซนปาร์ตี้มีบาร์ด้านหลังนู้นน่ะสนใจเป็นน่ะลองนั่งดื่มอะไรสักหน่อยปะล่ะไปเปล่า
อ่าฮะอ่า
เดี๋ยวเป็นบาร์เทนเดอร์ให้เองก็ได้นะมามามาสนใจดื่มอะไรไหมครับผม
ครับขอบคุณมาก
เอ๊ะ
อืม แสบแสบ
อืม ไม่ต้องสั่งอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปสั่งเองก็ได้มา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 
ไม่ไม่ไม่ผมแบ่งให้คุณก็ข้าวที่ผมขโมยมาเมื่อกี้เนี่ยแหละ
อ้าว
โอ้ทำไมในนี้มันไม่มีอะไรเลยวะ
โอ้ยโทษ เดี๋ยวก็มีนะเนี่ยตอนนี้มีแล้วเนี่ย
ไม่นับ อยากได้กระดาษสักแผ่นหนึ่งที่มันเขียนไว้ว่าอ่านทับ
เอาไปทำอะไรวะ โอ้โห ขนมปังอร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
อยากได้
เอาล่ะเรามาร้องเพลงอะไรกันหน่อยไหมด้านหน้านี้มีโซนดนตรีด้วยเราสามารถร้องเพลงกันได้ด้วยนะ
มันจัดคอนเสิร์ตไว้ทำไมวะ
เฮ้ยก็แบบใครอยากจะร้องเพลงเปิดหมวกร้องเพลงก็มาร้องกันได้นะ จะร้องเพลงอะไรก็เชิญเลยแล้วกันเดี๋ยวพี่นั่งฟังนี้แล้วกัน
เออเคยฟังเพลงถังน้ำแข็งไหม
เออ ก็เคยนะ
แน่ใจว่าเคย มาเฮียผมจะลองให้ฟัง
มาไหนไหนร้องโชว์ดิ
คุณเคยเข้าไปนอนในถังน้ำแข็งหรือเปล่า
คุณเคยเข้าไปนอนในถังน้ำแข็งหรือเปล่า เคยเข้าไปนอนในถังน้ำแข็งหรือเปล่า
เคยเข้าไปนอนในถังน้ำแข็งหรือเปล่า
นั่นแหละ
เย้ตบมือให้เลยโอเมเตโต
ประมาณ โอเมนเตโต้เป็นแปลว่ายินดีด้วยนะไม่ใช่เหรอ
เออ เออนั่นแหละยินดีด้วยนะนายร้องเพลงได้เยี่ยมมากเลยโอเมเตโต คราวนี้ก็ตามพี่แล้วสินะเนี่ย
อืม
ไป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  เอาล่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะที่ผมได้มาร้องเพลงอ่ะคุณโชคดีมากเลยนะคะที่ได้มาฟังพี่ร้องเพลงอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะมาร้องเพลงเนี่ยกันเพลงจากใจพี่เลยที่พี่ชอบมากสุดเลยอ่ะ มา อะ อะไร
อย่าให้มีครั้งที่สอง
แล้วถ้าเกิดมีครั้งที่สองล่ะ
จะซัดหน้าคุณเพราะผมถือว่าผมเตือนแล้ว
<laughs> ใจเย็น มามาเดี๋ยวร้องดีๆแล้วก็ได้มาร้องดีๆร้องดีๆร้องดีๆ
ไม่เอาไม่อยากฟังเพลงแล้วไม่อยากฟังไม่อยากฟัง
เอ้ยเอ้ยอันนี้ดีจริงละอันนี้ดีจริงละอันนี้ดีจริงแล้วดีจริงแล้วดีแล้วดีอันนี้ดีแล้วดีแล้ว
มา นะ
เอ้ยอันนี้ดีจริงแล้วนะ ขอร้องนะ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 ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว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 
เอามาให้ผม20 บาท
ว่าแล้วนะ 5 มา 20เหรอ
ไม่มีตังค์เข้าตัวเลย
มีเอาหูมาดิมีอะไรกระซิบไหม ไม่มีตังค์
เอ้ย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 โยนี่ดิ
วิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว และใช่ นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว
3:50
นั่นน่ะสิเออตี 3:50แล้วดีกว่าไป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  นี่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 ท่านประธานในพิธี
เที่ยงคืนเนี่ย
นี่เด้อ
ว้าว
โยกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม YukannaFamily เช่นเคยฮะและวันนี้ก็อยู่กันในเกม minecraft กันนะครับผมซึ่งก็เป็นการเปิดสัปดาห์โลกใหม่ของผมด้วยที่โลกเก่าผมมันหายไป
สวัสดีครับผมแบกเกียมวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดท่ามกลาง ทะเลแล้วก็มีน้ำฝนตกลงมาด้วยนะครับ หรือว่าใครรอน้ำฝนไม่ไหวก็กินน้ำทะเลได้นะครับมันเค็มเล็กๆน้อยๆมันกินได้เชื่อผม โอ้โห โอ้มันน้อยนะ ผมเจอปลาที่นี่
What the hell มีซั่ว
มี ไอ้เหี้ย
ก็นี่เป็นเวลากี่วันแล้วที่เรามานั่งทำรางรถไฟกันเนี่ย
69 วัน
จริงเหรอเนี่ย1 เดือนกว่าเลยนะเนี่ย ไอ้ย่าเรามาถึงในจุดที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้อง ไปทำอีกฝั่งหนึ่งต่อตรงที่ค้างเอาไว้ เช่นเคยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YukannaFamily เช่นเคยฮะ ซึ่งในวันนี้ก็จะมาลอยกระทงกันนั่นเองฮะ ซึ่งผมก็ได้ไปเตรียมเงินมาแล้ว1แอมมาแล้ว มาเลยสิ่งแรกที่ต้องก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดีนั้น หายไปแล้วก็สิ่งที่ทำไม่ดีไว้ก็หายไปแล้วกันนะลอยกระทงอันนี้แล้วกัน แล้วก็ขอให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วกันนะ ไป สาธุ